อืม วันนี้เรามาพักกันที่คีรีธารทิพย์นะคะ อยู่ติด ลำตะคองเลยค่ะ เนี่ยอยู่ติดแม่น้ำเลย แล้วเมื่อกี้เราจอดรถฝั่งตรงข้ามแล้วก็เดินข้ามสะพานแขวนมา แล้วก็มันมีคนอ่ะเดินกันเต็มเลยเมื่อกี้ตอนช่วงพี่เพนเดินมา โยกไปโยกมาแล้วเราถือของมาสองมือ เกือบหล่นน้ำเลย ตกใจหมด แล้วห้องก็จะเป็นห้อง ห้องแบบครอบครัวค่ะ พักห้าคนได้เลยเนี่ย ห้องที่พี่เพนจอง ไม่ใช่พี่เพนละลูกพี่เพนจอง พามาเที่ยว พาพ่อกับแม่มาเที่ยว นี่ นี่ก็จะมี โซฟา มีเตียงตรงนี้นอนสามคน แล้วมีทีวี ห้องน้ำ แล้วก็ฝั่งนี้ก็นอนได้สองคน
หนูเดินขามาแล้วก็คือแบบโอ้ยเดินมาอย่างสนุกเลยหนูว่าแม่ไม่น่าจะรอดแน่นอน
อืม โหขนาดแม่ทรงตัวดีๆ แม่ยังแบบเมื่อกี้เกือบจะลงน้ำจะพุ่งลงน้ำแล้วอะ ถ้าสมมุติแม่ไม่โวยวายนะ คนเขายังเดินไปเดินมากันนะ ผู้ชายทั้งนั้นเลยด้วย แม่เออ แม่ลงน้ำไปแล้วเมื่อกี้ แล้วเนี่ย ห้องน้ำเล็กๆ โอ้ไม่เล็กนะ เดี๋ยวเปิดไฟสิ นี่ห้องน้ำกับ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำแยกกันค่ะ มีไฟสองดวง ก็โอเคอยู่ เขามีกิจกรรมให้พายเรือคายักเล่นน้ำอะไรมีกระดานลื่นมีอะไรด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู อันตักหนา
เอาให้สนุก
นี่เราก็นอนดูวิว ริมน้ำได้เลย เพราะน้ำแรงมาก ที่จริงอ่ะตอนนี้อ่ะกำลังน่าเล่นอ่ะแต่ปรากฏว่ามันหนาวอ่ะเนาะมันเล่นไม่ไหวอ่ะ เย็นไหมน้ำเย็นเจี๊ยบไหม
เย็น ลื่นด้วยนะระวังนะ เพราะว่าไอ้นี่มันลื่น
ก็คือตอนช่วงหน้าน้ำน้ำมันขึ้นมาถึงข้างบนไงไอหินนี่มันก็เลยมีคราบน้ำอยู่อะค่ะ ยี่สิบเก้าตุลาน้ำยังเยอะมากอะ ที่นี่มันจะมีทั้งส่วนของโรงแรมและส่วนของรีสอร์ทนะคะ นี่ เนี่ยแค่เดินคนเดียวมันก็ขย่มแล้วอะสะพานอะ แล้วก็นี่มีสไลเดอร์ มีสไลเดอร์เล่นได้ นู่นอะส่วนของโรงแรมจะอยู่ฝั่งโน้นที่เห็นหลังคาแดงๆอะค่ะ อันนี้ก็ยังเป็นส่วนของรีสอร์ทอยู่ริมน้ำ นี่ถ้าถ่ายไปมองเห็นรีสอร์ทที่พี่เพนพักห้องที่มีไฟเปิดอยู่ นี่ สวยใช้ได้ แต่เสียงน้ำดังมากกลางคืนนอนไม่รู้เป็นไงเนี่ย เขาบอกอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสาม องศา ก็กำลังดีเหมือนนอนห้องแอร์ อันนี้ก็เดินขึ้นไปก็จะเป็น ลานจอดรถ ลานจอดรถก็ใหญ่อยู่นะคะ จอดได้เยอะ ข้างหน้าก็มีอีกลานนึง มีสองลาน นี่เขาใหญ่คีรีธารทิพย์ จุดบริการเครื่องดื่มมีเพียงหนึ่งจุดเดินข้ามสะพานแขวนไปนะคะ สามารถนำเครื่องดื่มมานั่งทานถ่ายรูปเล่นได้ อันนี้เป็นอีกสะพานแขวนหนึ่ง อ๋อ ก็คือ ฝั่งนี้จะมีเหมือนคาเฟ่ อะไร coffee ไม่รู้นั่นน่ะแปดแปด coffee อืม คือมันใหญ่มากเลยนะคะ พาผู้สูงอายุมานี่ต้องตามดูนะ เพราะว่าพี่เพนว่าหลงได้เลยอ่ะ ทางมันแบบ ซอยเล็กซอยน้อยออกทางโน้นออกทางนี้ ไปได้ทั่วเลยเนี่ย อันนี้มาออกถนนแอบมาออกถนนได้ พี่เพนมาเองอย่างนี้ไม่รู้จะกลับถูกทางหรือเปล่าเนี่ย นี่มาส่วนของโรงแรม น่าจะนะ คือ คือมันไม่ใช่ประตูทางที่เมื่อกี้มาถามทางเขาตรงรีสอร์ทอีกอะ โอ้ยมาออกส่วนของโรงแรม งงเลย มีบันไดเวียนขึ้นไปข้างบนหรือว่าจะขึ้นอีกทางก็ได้ ข้างบนก็นั่งทานข้าวได้ อันนี้ขึ้นมาชั้นสองริมแม่น้ำที่เขามานั่งทานกาแฟที่ซื้อมาจาก คาเฟ่ แปดแปด Coffee ข้างบนก็จะมีที่นั่งแบบนี้ วัวเต็มเลย อุ้ยแม่มีโพรงถ้ำด้วยอ่ะก็เห็น เมื่อวานมาเย็นมันมืดๆเลยมองไม่เห็น คาเฟ่ ที่พักก็อยู่กระจัดกระจายไปเนี่ยค่ะ ตรงแถวบริเวณนี้จะเป็นคาเฟ่ ก็คือเรามาซื้อกาแฟซื้อเค้กซื้ออะไรทานได้ นี่เป็นฟอนต์ด้านหน้า อันนี้ล็อบบี้ของโรงแรม ในส่วนของโรงแรม อีกฝั่งหนึ่งก็มีของคีรีธารทิพย์อีกนะคะโอ้ที่ก็หลายร้อยไร่เนี่ย นี่ เขาใหญ่คีรีธารทิพย์รีสอร์ท เมื่อวานมาจอดรถหลังโรงแรมเนี่ย โรงแรมเขาใหญ่คีรีธารทิพย์ คือ เจ้าของเดียวกันจอดได้หมด ใช้ส่วนกลางร่วมกันได้หมด ฝั่งนี้จะเป็นสระว่ายน้ำ ใหญ่มาก โรงแรมใหญ่มากอะ โรงแรมใหญ่มาก รีสอร์ทใหญ่มาก อืมเนี่ยสบายเลย ไม่มีคน ฝั่งนี้ไม่ค่อยมีคนพักเลย คนไปพักฝั่งโน้นทั้งหมด มีจักรยานให้ปั่นฟรีนะคะ มันใหญ่มาก ฝั่งนู้นมีคาเฟ่ต้องเดินผ่านสะพานแขวนไปอีกนะคะ ผ่านสะพานแขวนไปถึงจะเจอคาเฟ่แล้วก็ถึงจะเจอโรงแรม เนี่ยมันอยู่หลังที่ที่เพนพักพอดีเลย ไอทาง หน้าประตูรีสอร์ทอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่คือด้านหน้าประตูแต่มันจอดรถไม่ได้ มันจอดรถริมถนนเราก็เลยไปจอดที่โรงแรมกัน โอ้แล้วก็ฝั่ง ฝั่งนี้ก็ยังเป็นบ้านพักอีกเต็มเลย นี่ เนี่ยเข้าประตูรีสอร์ทมาฝั่งนี้ก็คือบ้านพักทั้งนั้นเลย เป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย มีบ้านพักบ้านพักใกล้ๆทางเข้าเลยนะคะ ทางเข้าที่ติดถนนน่ะ เป็นหลังๆพักเป็นครอบครัว นี่ทางเข้าติดถนนเลย อันนี้ใกล้ๆทางเข้าก็คือล็อบบี้เช็คอินนะคะ ล็อบบี้เช็คอินก็ ริมน้ำเลยเหมือนกัน อ๋อ ก็อยู่บนล็อบบี้เช็คอินก็อยู่บนที่พักของพี่เพนเลย นี่เราก็เดินลงจากล็อบบี้เดินลงไปที่พักได้เลย โอ้ยทางหลายซับหลายซ้อน
เออเรามาทีนะ มาให้น้ำเลยน้ำเที่ยวเดียว
เด็ก เด็กเด็กไม่เหมือนแม่เลย ไม่ยอมเดินสำรวจเลยแม่ไปทั่วมาแล้ว ได้ไปหลายแคลวเนี่ยหนูเดินนะ โอ้ย friendly มากเลย friendly มากเลย ห้องอาหารเช้าค่ะ กว้างใหญ่มากบรรยากาศดีมากเลย แนะนำมาเที่ยวนะคะ อาหารเมื่อกี้ทานกันก็อร่อย หน้าตาไม่ค่อยเท่าไหร่แต่รสชาติดีอร่อย เยอะมาก <coughs> เติมตลอดไม่ต้องกลัวหมด อร่อยทุกอย่างค่ะ บรรยากาศดีมากเลย มาเที่ยวกันนะคะ เป็นท่าน้ำจะลองไปดูแล้วก็ เดี๋ยวไปขึ้นท่าตรงโน้น
ที่กับพายไป
เออเดี๋ยวไปรับก็ตรงนู้น
รับอะไร
ถ้ารับไม่ได้ก็ถ้าค่อยไปรับปากอ่าว
ไม่ค่อยพายไม่ต้องไปไกลหรอก
ปากอ่าวไทย
ฟังที่ไหนอะ แล้วแม่สงสัยว่าสไลเดอร์เขาไม่มีน้ำแล้วมันจะมันจะนั่น
ก็เขาไม่ให้เล่นน้ำอ่ะเขาก็เลยไม่ปล่อยอ่ะนั่นน่ะมันมีห่วงยางไอ้มันมีสายยางให้ใส่ไง
มากเลยไม่เหนื่อยไม่หนักเลยลี่เราแค่เราแค่กระแสน้ำว่าเราจะไปทางไหนให้มันแบบไม่เหนื่อยอะ
หนักหนักใจเหนื่อยใจด้วย หนักใจเหนื่อยใจ
หนักใจอะไรเราแค่ไปทางที่แบบว่าน้ำมันไม่เชี่ยวอะ เที่ยวแต่นึกว่านึกว่าจะพายยากมันไม่ยากเลย เพราะว่าใบพายอ่ะใบพายมันใหญ่ มันก็เลยมีแรงเยอะ เป็นไงเห็นไหมมันสดชื่นสนุก
น้ำเย็นมากไป
พายไปลองพายแล้วก็จะรู้ว่าเออพายฝั่งนี้มันจะหันไปทางไหน ไม่ต้องกลัวเลยบังคับได้แรงเราเยอะกว่าน้ำไม่น่าเชื่อ ตอนแรกหนูหนูเป็นคนพายคนแรกเลยหนูนึกว่ามันจะแบบต้องทวนน้ำแล้วมันจะเหนื่อยมันจะหนักมันจะพายยากผลสุดท้ายง่ายมาก สนุกมากเลยอ่ะพี่ไม่เล่นกันหรอ แข่ง ฝรั่งแข่งกันพายกับเด็ก <laughs> แค่เลตโกก็แพ้แล้วเด็กสนุกไหม
ไม่แรงไม่มีแรง
ไปเปลี่ยนชุดแล้วมาพายเรือก่อนเดี๋ยวอาบน้ำใหม่ต้องไปทางนี้ลีถ้าไปฝั่งโน้นไปไม่ค่อยไหวต้องใช้แรงเยอะ
พายยังไงให้คนนั่งเปียก
หายไปแล้วหายไปแล้วแล้วก็มาโผล่ฝั่งนี้
มาแบบล้อสีข้างมา
น้องกำลังจะสไลเดอร์แล้วมันจะลื่นอ่ะมันไม่มีน้ำอ่ะลูก เออมันไม่มีน้ำมันจะลื่นเหรอว้าเอาลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย ลงมาเลยเร็ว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  มันไม่จมลงมาดิ นี่เห็นลูกเห็นลูกเล่นอยากเล่นมั่ง
เห็นลูกพายอยากพายด้วย
พิสูจน์พิสูจน์พลังหน่อย พี่วุฒิไปข้างล่างก่อนก็ได้ไปข้างล่างนู่นน่ะน้ำตกสวยมากเลยเนี่ยได้ได้ทำกิจกรรมเนี่ยดี
ต้องเลาะข้าง
ต้องรอข้างๆนี้นะไม่เชี่ยวแต่แม่ก็ตักกลางได้นะแม่แม่พายได้หมด แต่ว่าขึ้นน้ำตกมันไม่ได้ไม่มีแรงพอ
ๆพายเรือยังไงเนี่ยทำไมเปียกหมดเลยเนี่ย
แม่ก็เปียกหมด เพราะเพราะว่าไม้พายมันมันมัน มันปัดน้ำใส่เรือ นี่มานั่งมานั่งเชียร์พ่อกัน
พ่อพ่อนิ่งแล้วอ่ะพ่อไปไม่รอด
<laughs> โดนโดนน้ำไหล โดนน้ำไหลเชี่ยวอยู่กับที่เลยพายไม่ขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นได้ไว้ตอนแรกนึกว่าจะขึ้นไม่ไหว แรงยังดีแรงยังดี เนี่ยเราพายเรือขึ้นมาไม่ไหวใช่ไหมเราก็ลงจากเรือลากเรือขึ้นน้ำตกมา ฝั่งนี้ร่มรื่นน่าพายมากเลย นี่ เนี่ยลากเรือผ่านน้ำตกขึ้นมาเลย แล้วก็มาพายฝั่งนี้
เขาบอกว่ามันมีปูด้วย
เหรอมีปูภูเขาวะดิ ไม่น่าเชื่อนะน้ำจืดน้ำเค็มมีปูมีอะไรเหมือนกันเลยนะ
เมื่อกี้เขาเห็น
ข้างบนน่าเล่นกว่า
ระวังลื่นนะลูก
ระวังลื่นนะ ทำให้มัน
แล้วไปมีน้ำตกอีกอะคิดดูดิ
เขาก็เอาขึ้นมาเหมือนกัน
สนุกสนุก <laughs> Fun very fun ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านพักของรีสอร์ทหมดเลยนะคะแต่มันเป็นบ้านพักแบบว่า เป็นครอบครัวหลังใหญ่ๆอ่ะที่พี่เพนถ่ายให้ดูข้างบนอ่ะ ใกล้ทางเข้า เนี่ย แล้วมีน้ำตกอีกน้ำตกนึง เดี๋ยวลองขยายให้ดู อืม สนุกสนานแล้วร่มรื่นเลยฝั่งนี้
เออฝั่งนี้ก็ร้อน
อืมพายลงมาเลยค่ะลงฉิวเลยเมื่อกี้มีคนลงแล้ว ลงตรงๆลงตรงๆ ว้าว สนุกกันใหญ่ <laughs> ลูกเห็นลูกเห็นอยากเล่นบ้างเรียนแบบพ่อ ลากขึ้นไปเลยลากขึ้นไปเลย โอ้พี่ลีเอาขึ้นพี่ลีเอาขึ้นบอกเลยอะ อ้าวลองได้ลองได้ พ่อลงไปอยู่ใต้น้ำตกอะลูกขึ้นมาบนน้ำตก น้ำสะอาดนะเนี่ยน้ำขุ่นจริงอะเพราะว่าฝนตกใช่ไหมล่ะแต่น้ำสะอาดมาก